พวกเราเราผู้ใหญ่บ้านกำนัน สมัครสมานสามัคคีปรองดอง ภูมิใจที่ได้เป็นนักปกครอง
กับคำพูดที่ว่าตราบใดที่โลกนี้ยังมิสิ้นแสงตะวัน
ธนูสีทอง
อำเภอเมืองบึงกาฬไม่สิ้นคนดี กาลเวลาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าณวันนี้
ให้ลูกบ้าน
ตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ
คอยต่อต้านสิ่ง ผิดกฎหมาย
มีคนหนึ่งที่อยากแนะนำให้ท่านรู้จักนั่นคือ
อีกทั้งช่วยสารวัตรกำนันแพทย์เพื่อนคู่ใจ
นายสุนทรวังสะพันธ์กำนันตำบลบึงกาฬ สุภาพบุรุษผู้ที่มีความมุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งที่ดีงามเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนชาวตำบลบึงกาฬ
ปณิธานตั้ง ไว้จะทำหน้าที่เทิดไทย รักกัน
มีผลงานเป็นที่ประจักษ์จนเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
กัน รักชาติศาสถาบันไม่เสื่อมคลาย
นายสุนทร วังสะพันธ์ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลบึงกาฬเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หมู่ที่ สิบ ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ จบการศึกษาสูงสุดระดับปวส ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาตรี คณะนิติศาสตร์ นับถือศาสนาพุทธ อาชีพเกษตรกรรม ข้อมูลในการปกครองเขตรับผิดชอบ ตำบลบึงกาฬ มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร รวม สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีจำนวนประชากรในความปกครอง เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คน มีจำนวน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน ประเภทท้องที่ปกครองเป็นพื้นที่เขตชายแดน ด้านการประกอบอาชีพ ประชากรส่วนใหญ่ในเขตตำบลบึงกาฬ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน และมีอาชีพอื่นๆอีก เช่น ค้าขาย ทำไร่ รายได้เฉลี่ยของประชากร หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อคนต่อปี นายสุนทร วังสะพันธ์ กำนันตำบลบึงกาฬ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในบทบาทนักปกครองระดับตำบลอย่างเต็มความสามารถ ด้วยความมุ่งมั่นและเสียสละ สามารถประสานความร่วมมือกับทุกฝ่าย ทั้งในหมู่บ้านแสนสำราญ และหมู่บ้านในเขตตำบลบึงกาฬได้เป็นอย่างดี โดยยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดูแลทุกสุขของประชาชนด้วยหลักคุณธรรม เป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ช่วยเหลือประชาชนในยามเดือดร้อน และเป็นที่ยอมรับของประชาชน ผลงานเด่นในรอบปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล เช่น ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และร่วมกับเจ้าหน้าที่ปกครองในระดับอำเภอ เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สนับสนุนให้ประชาชนในหมู่บ้าน ช่วยกันสอดส่องดูแลการกระทำผิดกฎหมายต่างๆ ทั้งด้านยาเสพติดและแหล่งอบายมุขไม่ให้เข้ามาในชุมชน มีการรายงานข่าวความเคลื่อนไหว อันจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อชุมชนอยู่เสมอ สนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินงาน โครงการชุมชนพอเพียงอย่างต่อเนื่อง ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์หมู่บ้าน เพื่อช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้าน ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน มีเงินทุนหมุนเวียน ประชาชนในหมู่บ้านประกอบการค้าเพิ่มขึ้น ร่วมกับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านในเขตตำบลบึงกาฬ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ราษฎรดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ การปลูกผักปลอดสารพิษตามแนวตลิ่งโขง เป็นการใช้พื้นที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ สร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว และร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาหมู่บ้านในเขตตำบลบึงกาฬให้เป็นหมู่บ้านที่มีวิถีชีวิตพอเพียง ตั้งแต่ระดับพออยู่พอกิน อยู่ดีกินดี และมั่งมีสีสุข ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดสังคมที่มีความเอื้ออาทรต่อกัน ได้ร่วมกับประชาชนในหมู่บ้าน ปรับปรุงซ่อมแซมศาลาประชาคม โดยได้จัดทำตู้เก็บเอกสาร เพื่อจัดเก็บเอกสารให้เป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมทั้งได้จัดสถานที่อ่านหนังสือภายในศาลาประชาคม ได้ผลักดันและดำเนินการจัดทำประชาคมหมู่บ้าน เพื่อปรับปรุงขยายถนนในหมู่บ้านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยขยายถนนให้กว้างขึ้น และเสริมลูกรังถนนรอบนอกหมู่บ้าน พร้อมทั้งขุดร่องระบายน้ำในหมู่บ้าน เพื่อช่วยระบายน้ำในหน้าฝนป้องกันน้ำท่วม ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า เมตร กว้าง ห้า เมตร สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาด้านสุขภาพของชุมชน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพอย่างทั่วถึง และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคอย่างต่อเนื่อง ได้ร่วมกับประชาชนดำเนินการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกต้นไม้ภายในชุมชนให้มีความร่มรื่น การอนุรักษ์พันธุ์ไม้เพื่อถวายในหลวง ได้ร่วมกับประชาชนปรับภูมิทัศน์บริเวณหนองสาธารณะหนองบ่อ ได้ดำเนินการเสริมเสาไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความสว่างในเวลากลางคืนรอบบริเวณหนองบ่อ โดยได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบึงกาฬ พัฒนาหนองสาธารณะหนองบ่อ ให้มีความสวยงามเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชุมชน และเป็นสถานที่เพาะพันธุ์ปลาของหมู่บ้าน นายสุนทร วังสะพันธ์ เป็นผู้ที่มีความเอาใจใส่ในการนำข้อราชการ ประกาศ ระเบียบ กฎหมาย และนโยบายของรัฐประชุมชี้แจงให้ชาวบ้านทราบ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง โดยให้ความร่วมมือประสานงานกับหน่วยราชการที่เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ รวมทั้งสนับสนุนหน่วยราชการในการจัดกิจกรรม หรือฝึกอบรมประชาชนตามโครงการต่างๆ เอาใจใส่ดูแลทุกสุขของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว นายสุนทร วังสะพันธ์ เป็นผู้นำในการส่งเสริมด้านการศึกษา ศาสนา และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่เสมอ โดยสนับสนุนกิจการด้านศาสนาภายในท้องที่ เช่น ร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ประพฤติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ และส่งเสริมให้ประชาชน เยาวชนหันมาสนใจและปฏิบัติตามหลักศาสนา ร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ได้มีส่วนร่วมในการจัดหาทุนและสิ่งก่อสร้างทางศาสนา เพื่อใช้เป็นสถานที่ดำเนินกิจกรรมทางศาสนาของประชาชน ในด้านการศึกษา ได้สนับสนุนส่งเสริมการศึกษา เช่น ร่วมเป็นที่ปรึกษาให้แก่โรงเรียนในท้องที่ จัดหาทุนทรัพย์ในการพัฒนาโรงเรียน สนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน เป็นต้น
ท่านกำนันสุนทรวังสะพันธ์ เป็น ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านแสนสำราญ ท่านได้ช่วยเหลือด้านการศึกษา การเลี้ยงไก่ไข่ไอโอดิน การเลี้ยงปลาในบ่อดิน และการสร้างส้วม ให้ถูกสุขลักษณะ ในโครงการส้วมสุขสันต์และได้ช่วยเหลืองานด้านต่างๆของโรงเรียนบ้านแสนสำราญ
นายสุนทร วังสะพันธ์ ได้ร่วมกับประชาชนในหมู่บ้านจัดผ้าป่าเพื่อการศึกษา โดยนำรายได้เพื่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ของโรงเรียน ได้ร่วมกับศิษย์เก่าบ้านแสนสำราญจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อสร้างซุ้มประตูโรงเรียนเข้าออกทั้งสองด้าน ได้ส่งเสริมสนับสนุนขอรับบริจาคเงิน และสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อส่งช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากมหาอุทกภัยที่กรุงเทพมหานคร รวมจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ผลงานเด่น ได้ส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ได้รับเกียรติบัตรจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นายสุนทร วังสะพันธ์ กำนันตำบลบึงกาฬ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีความมุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ร่วมกิจกรรมในงานพิธีต่างๆ ทั้งในระดับตำบล อำเภอ และระดับจังหวัดอยู่เสมอ ทำให้เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ด้วยคุณงามความดีดังกล่าว จึงทำให้นายสุนทร วังสะพันธ์ ได้รับเลือกเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองบึงกาฬ จนถึงปัจจุบัน และได้รับเลือกให้เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของจังหวัดบึงกาฬ
พวกเราเราผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน
สมัครสมานสามัคคีปรองดอง
นับเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตำบลหมู่บ้าน ชุมชน
ภูมิใจที่ได้เป็นนักปกครอง
ที่ควรแก่การยกย่อง นายสุนทรวังสะพันธ์
ใส่ชุดประดับ
กำนันนักปกครองของประชาชน
อินธนูสีทองผ่องอำไพ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ลูกบ้าน คอยต่อต้านสิ่งเสพติดผิดกฎหมาย อีกทั้งผู้ช่วยสารวัตรกำนันแพทย์เพื่อนคู่ใจ ปณิธานตั้งไว้จะทำหน้าที่เทิดไทยองค์ราชัน